พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ในวิถีคริสตชน ความเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นต่างจากความเชื่อที่มองไม่เห็นอย่างไร เมื่อพระเจ้าตรัสสั่งให้อับรามทิ้งทุกสิ่งที่มี แล้วเดินตามพระองค์ไปนั้น อับรามได้นำสมบัติที่มีและโลทซึ่งเป็นหลานชายมาด้วย การดำเนินชีวิตในคานาอันจึงเกิดปัญหาขึ้น เมื่อคนทั้งสองเริ่มมีสมบัติมากขึ้น บรรดาคนรับใช้ของทั้งสองเริ่มทะเลาะกัน เพราะแย่งที่ดินในการเลี้ยงสัตว์ นี่อาจทำให้เราเข้าใจแล้วว่า ทำไมพระเจ้าทรงให้ท่าน ทิ้งทุกสิ่งก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นในบางครั้งของชีวิตที่เราต้องสูญเสียสิ่งต่างๆภายนอก ก็ขอให้เรารักษาความเชื่อไว้ให้มั่นคง และเฝ้าติดตามสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราต่อไป อับรามเห็นว่า ไม่เป็นการสมควรที่จะทำให้คนต่างชาติได้เห็นการดำเนินชีวิตเช่นนี้ เพื่อเห็นแก่พระเจ้า ท่านจึงให้โลทแยกไป โดยให้เขาเลือกก่อนว่าจะไปยังที่ใด ความรักและความวางใจในพระเจ้าทำให้ท่านไม่หมกมุ่นอยู่กับแต่สิ่งที่ท่านเห็น หรือสิ่งที่ตนอยากได้ ในขณะที่โลทได้ตัดสินใจเลือกสถานที่ที่สมบูรณ์ตามสายตาของตน เขาคิดเพียงด้านสิ่งของวัตถุและองค์ประกอบภายนอกเท่านั้น เขาจึงเลือกไปยังดินแดนของคนชั่วที่ผิดต่อพระเจ้ามากมาย เขาไม่สนใจถึงผลกระทบในฝ่ายจิตที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวต่อตนเองและครอบครัว พระเจ้าทรงนำอับรามกลับมาสู่หนทางของพระองค์ เพราะผู้สืบเชื้อสายของท่านจะต้องเป็นบุตรที่เกิดจากท่านและนางซารายเท่านั้น ดังนั้นเมื่ออับรามได้แยกกับโลทแล้ว ท่านก็ได้รับการบอกย้ำจากพระเจ้าถึงสิ่งที่จะได้รับตามพันธสัญญาคือ ท่านจะมีลูกหลานสืบต่อไปมากมายจนนับไม่ถ้วน พระเจ้าได้ให้ท่านสำรวจแผ่นดินที่จะได้ครอบครอง และท่านก็ได้ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงร่างไว้ให้ และคงอยู่ในความสัมพันธ์กับพระองค์ ท่านได้ดำรงชีวิตด้วยความตระหนักมั่นคง และท่านได้สร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้า เพื่อแสดงว่าท่านรับถึงการต้องนมัสการพระองค์เสมอ หลายครั้งคริสตชนก็หลงทาง มุ่งไปเพียงตามที่ตาเห็น มีความเจริญเพียงไม่นานและทุกอย่างก็จบสิ้น การเลือกตัดสินใจโดยมองถึงพระเจ้าจึงสำคัญที่สุด พระองค์จะทรงประทานทุกอย่างที่จำเป็น เราจึงไม่ต้องสารวนกับสิ่งของภายนอกมากเกินไป แต่ต้องสำรวจตนเองถึงความเชื่อ เพื่อเราจะได้มั่นคงอยู่ในพระเจ้าและจะได้รับทุกสิ่งตามพันธสัญญาอันยิ่งใหญ่ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราตระหนักว่า เราต้องดำเนินชีวิตที่ให้พระเจ้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ขอพระเจ้าทรงนำทางเราไปในหนทางที่ดีตามที่พระองค์ทรงสัญญา โดยมีความเชื่อความวางใจนำทาง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง ในพระรักนั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด